ในโซเชียลพี่หนึ่งจะเห็นแบบทำบุญตลอดเวลาเลยเป็นยังไงบ้าง
ทำบุญ จริงๆพี่เป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตั้งแต่ช่วงที่คุณแม่เสีย
อืม
เราก็ จะทำบุญให้คุณแม่บ่อยๆนะครับก็ พอมีเวลาครับเวลาเราว่างจากการทำเพลงหรือเวลามันเหลือหรือวันไหนว่างเนี่ย เราจะเข้าวัดเลยทำบุญไปนู่นไปนี่ จะให้น้องพาขับไปต่างจังหวัดนู่นไปที่นี่เพราะเราขับรถไม่เป็นนะครับที่ไปคนเดียวบ้างไปกับภรรยาบ้างเอาลูกไปบ้างให้ลูกเขาซึมซับว่าเนี่ย
อืม
เราต้องมีความเป็นไทยนะเรานั่งสวดมนต์กันเนาะอะไรเงี้ยฝึกสมาธิกัน ไม่ว่าวันไหนครับถ้าว่างนิดเดียวอ่ะบางทีต่อให้วันนี้มีทำเพลงนิดนึงตอนเย็นๆ อ่ะเวลาว่างนี่มาตื่นมาปุ๊บอ่ะไปซะหน่อย
อา
อืม
บางทีเราวันนี้ต้องไปหาหมอบ่ายสองก็จะบอกน้องๆที่ขับรถแล้วเฮ้ยเราออกสัก
อา
11 โมงไหมไปแวะวัดใกล้ๆ
อืม
อะไรเงี้ย
อันนี้ตั้งใจไปทำบุญหรือว่าตั้งใจไปขอพรหรือไปทำ
ทำบุญปกติฮะก็คือทำบุญให้คุณแม่ให้พ่อแล้วก็ให้
ทำบุญปกติอ๋อ
คนที่เคยดูแลเราอะฮะให้ครูเพลงแต่ละท่านเพราะว่าเวลาเรานำเพลงของท่านมาเล่นเนาะ เราจะอยู่ในแวดวงที่เป็นครูเพลงเราก็จะ
พี่หนึ่งดูเปล่า
ทำบุญให้ครูเพลงแล้วก็จะกรวดน้ำให้ครูเพลงทุกท่านที่ ทำให้เรามีวันนี้นะครับเพราะทุกวันนี้เราเล่นกับเพลงกับลูกกรุงอะเนาะ
อืม
เล่นลูกทุ่งก็เล่นลูกทุ่งเยอะก็ทำบุญให้พี่พึ่ง
อืม
อืม
บ้างสมมติถ้ามีโอกาสว่างก็จะไปวัดทับกระดาน
อืม
ไปกราบพี่พึ่ง
อา
ตัวพี่หนึ่งก็ปลูกฝังถึงน้องๆลูกๆด้วยแบบให้แบบทำบุญตลอด
ใช่ใช่ใช่คือว่างไม่ได้ถ้าว่างปุ๊บไปเลยขอนิดนิดนึงก็เอาคือเข้าไปปุ๊บขอเอาตังค์มาหย่อนทำบุญสัก
อา
นิดนึงก็ยังดี
มีความเชื่อเรื่องพวกนี้ไหมเรื่องการขอนู่นนู่นนี่อะไรเงี้ยพี่หนึ่งเคยมีไหมเคยไปขอบ้างไหมเวลาจะทำจัดงานใหญ่ๆหรือทำงานใหญ่ๆอะไรเงี้ย
ก็มีนะ
เออ
ก็ตอน เราอยากจะเล่นเพลงของพี่พึ่งเราก็จะไปขอพี่พึ่งเนาะไปขอพี่พึ่งว่าพี่พึ่งครับมันคือ ความตั้งใจของผมตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าวันนี้พี่พึ่งยังมีชีวิตอยู่ผมได้เล่นดนตรีกับพี่พึ่งแน่นอนนะครับ ก็จะไปขอพี่พึ่งว่า พี่วันนี้ผมมาทำสัญญานะพี่นะวันหนึ่งผมเคยอยากจะทำเพลงของพี่เนี่ย เป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งให้เด็กรุ่นใหม่ ได้ฟังผมก็จะไปขอพี่พึ่งว่าเนี่ยวันนี้ผมทำแล้วนะพี่อะไรเงี้ยเราจะไปหา เขาถือว่าพี่พึ่งก็มาจาก นักร้องที่มาที่ตามพ่อไวยพจน์จริงๆพ่อไวยพจน์ก็คือ เป็นลูกศิษย์ของพ่อผม
อา
พ่อผมเนี่ยสอนคุณพ่อไวยพจน์มา พอหลังจากพ่อไวยพจน์ปุ๊บก็จะเจอพี่พึ่งเลยได้มีโอกาสเล่นให้พี่พึ่งอ่ะครั้งเดียวในชีวิตตอนนั้นจำได้แล้วเล่นเพลงนักร้องบ้านนอก หลังจากนั้นก็ซึ่งเป็นเพลงของพ่อไวยพจน์ที่แต่งให้หลังจากนั้นพี่พึ่งก็ไป มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกันแล้วแต่เสียดายว่าถ้าวันนี้พี่ยังอยู่ก็ คงมีโอกาสได้เล่นเพราะว่าพี่เป็นคนชอบเพลงลูกทุ่งมากเพราะเราอยู่กับแวดวงคนลูกทุ่งมาเนาะอยู่กับพ่อมา
ถือเป็นนักดนตรีสายมูท่านหนึ่ง
สายมูจริงบอกสายมูนี่
เออ
โอ้
โอ้โ
โห โชว์เลยเออรีวิวหน่อยค่ะ
เขาบอก ไม่มีอะไร อันนี้ซูเปอร์เซเว่น
แต่ละเส้นคือยังไงคะ
ซูเปอร์เซเว่นคือบางทีเราคิดไปเองหรือเปล่าบางทีบางวันใส่ปุ๊บเนี่ย
มันมีสิ่งดี
มันมีสิ่งดีๆตรงที่ว่าเขาบอกฝึกสมาธิ
อ่
อืม
สังเกตได้ว่าเวลาพี่ซ้อมเปียโนจะมีอันนี้คล้องมันเหมือนกับว่าทำให้เราซ้อมได้มากขึ้น
า
อืม
ตอนแรกคิดว่าจริงหรือเปล่าวะ
เออ
เฮ้ยมันจริง
ๆจริง
เออเรารู้สึกได้
มันจริง มันรู้สึกได้ที่บอกแม้กระทั่งบางวันอ่ะเราทำเพลงจนถึงดึกดื่นนะขี้เกียจตอนเช้าขี้เกียจตื่นมา อ่ะตื่นมาแล้วทำไง ขี้เกียจซ้อมลองใส่นี่ดูลองคล้องดูลองมานั่งซ้อมเฮ้ยมันซ้อมได้2
อืม
ชั่วโมงเลยนะ
อันนี้ได้มาจากไหนคะพี่หนึ่ง
เออ
อันนี้เจอที่ไหนจำไม่ได้แล้วว่า เขาให้มามีคนให้มา
หรือมีคนให้มาหรือว่าได้มาเอง
มีคนให้มา
ยังมีในกลุ่มอีกเยอะไหมคะ ของแบบ
<laughs> ขอโทษ
หายาก
มันมี <laughs> อ๋อ
โอ
อะไรอ่ะ
้
ยังไม่มี
พี่หนึ่งเคยได้อะไรที่มันแบบเซอร์ไพรส์เราไหมคะจากสิ่งที่เรามูอะไรอย่างเงี้ย
เคยจมูก มีเยอะครับเยอะบางทีเราต้องการของาน ว่าจริงๆเรามันเหมือนทีงานจะเข้ามาก็ไม่เข้า อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเหมือนมีอะไรจะได้มันก็ไม่ได้
อ่าเหมือนมี
ลองไปขอสิอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็ได้นะ
อ่า
มันเหมือนให้สิ่งที่ติดขัดมันง่ายขึ้น
มันก็ได้ใช่ ใช่ มันก็เป็นสิ่งเรื่องจริงนะบางทีผมขอเนี่ยขอจากหินนะครับ
อ่า
แต่ไม่รู้จริงหรือเปล่านะแต่ว่าสำหรับผมนะจริง ผมขอว่าขอให้งานนี้ผ่านไปด้วยดีนะอะไรเงี้ยหรือขอให้ได้งานนี้นะ เขาก็ได้จริงๆนะ
แต่ไม่เคยมีใครเอาดวงวันเกิดไปทำอะไรนะ
ไม่มีไม่มี <laughs> ไม่มีไม่มี
<laughs> มีคนขโมยดวงแล้วหรือเปล่าพี่หนึ่ง
จริง วัน ดูจริงๆขโมยยากเพราะว่าวันเกิดผมเนี่ย ในบัตรประชาชนไม่ตรง
อ่าอ้าว
อ๋
ไม่ตรง
แล้วเวลาไปดูใช้ของจริงหรือใช้ในบัตรประชาชน
อ
นั่นแหละอันนี้คือสิ่งที่อยากถามมากมันคือทีเจอหมอดูนะถามว่าวันเดือนปีเกิดอะไร
เออ
ถามว่าผมต้องเอาวันจริงหรือผมต้องเอาวันใน
บัตร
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 ประชาชน
ประชาชน
<laughs> อะไรเงี้ย มันไม่ตรงแล้วจำไม่ได้ว่าตกฟาก
อ่า
เวลาอะไรอันนี้ไม่รู้คือ
เท่าไหร่ด้วย
เราก็ไม่รู้ด้วย
พ่อแม่ไม่ได้จำไว้อะเพราะเวลาพอเกิดมาปุ๊บเนี่ย
เออ
พ่อไม่ไปแจ้งเลยแปลกมากพ่อไปแจ้งช้าแล้วพี่น้องทุกคนก็เป็นหมดเลย
อ๋อ
คืออย่าว่าแต่หมอดูจะเอาไปเราก็ยังไม่รู้
แจ้งช้า เราก็ยังไม่รู้ครับ แม้กระทั่งชื่อก็ไม่ตรงครับ
เออ
จริงชื่อจักรวาลถ้า
นี่
ในวงการนะในทั่วไปเราก็จะเขียนลอลิงนะ
อ่า
จักรวาลแต่ว่าจริงๆแล้วพ่อตั้งให้เป็นรอเรือครับ
อ๋
อ๋อ
ซึ่งในบัตรประชาชนก็ยังเป็นรอเรืออยู่มี
อ
เออ
คนหลายคนถามมา เยอะมากว่าตกลงพี่อ่ะ
ใช้อันไหน
ใช้อันไหนแน่รอเรือหรือลอลิงบอกอ๋อถ้าใช้ตามสื่อต่างๆก็ลอลิงแล้วกันแต่ถ้าเผื่อในถ้ารับเงินอ่ะ
แน่ ตามสื่อตาม ลอลิง บัตรประชาชนก็รอเรือ
ทางราชการ
ราชการ
เวลาเซ็นก็เป็นรอเรือ
เออ
ก็เป็นรอเรือใช่ใช่รอเรือ
อ๋อโอเค
โอเค
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับพี่หนึ่งขอบคุณ
มีคนครับขอบคุณครับ
ะ
ครับ
ขอทุกคนรวยๆครับรวยๆครับรวยๆ
อ๋ออันนี้ขอด้วยค่ะ
เอาพลังหินไหมครับ
<laughs>
<laughs>